สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ้ย MotorXgen ครับและครั้งนี้ครับผมจะพามาแนะนำกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์คนไทยนั่นเองครับนี่คือ อี เอ็ม Legend Pro ครับเป็นหนึ่งในรุ่นของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของทาง อี เอ็ม Thailand นั่นเองครับจริงๆแล้ว อี เอ็ม Thailand เนี่ยก็เป็นแบรนด์คนไทยแล้วก็ใน line up เนี่ยมีหลายรุ่นด้วยสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับวันนี้เดี๋ยวพามาแนะนำกันให้รู้จักกับตัว Legend Pro คันนี้ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นครับผมเริ่มกันด้วยเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ก่อนครับตัวนี้เรามองเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์ที่จะให้ความทั้ง modern แล้วก็คลาสสิกด้วยนะครับแน่นอนว่าตัวรถมากับตัวระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยก็เป็น แอล อี ดี หมดแล้วครับการดีไซน์ด้านหน้าก็จะเด่นด้วยเรื่องของตัวการตกแต่งในส่วนของตัวชุดหน้านะครับจะเห็นว่าตัวนี้จะมีแถบสีที่เป็นสีด้านตัดกับสี body ที่เป็นสีเทาเข้มแบบนี้ครับแล้วก็จะมีตัวคลิปด้านหน้าที่เป็นสีแดงรวมถึงจะสังเกตได้ว่าตัวด้านข้างแล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีการตกแต่งในส่วนของตัวชิ้นสติกเกอร์ที่เป็นแถบสีขาวกับแดงด้วยก็ตัดกับ body ของตัวรถดีครับแล้วก็ด้านหน้าจะเด่นด้วยตัวโลโก้ อี เอ็ม ที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ครับมาพร้อมกับรหัสชื่อรุ่นด้านข้างว่า Legend Pro ที่เป็นตัวอักษรสีโครเมียมติดอยู่บริเวณด้านหน้าด้วยครับตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยตัวกรอบที่เป็นลักษณะสีดำด้านนะครับมันก็จะรับกับตัวแถบของตัวชิ้นด้านหน้าทั้งชิ้นแบบนี้เลยแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตัวบังโคลนหน้าครับจะมีการตกแต่งชิ้นที่เสริมขึ้นมาตรงนี้จะเป็นสีดำด้านก็รับกันทั้งคันเลยนะครับรวมถึงตัวกระจกครับก็จะเป็นกระจกทรงกลมก็ให้ feel แบบว่าเป็นคลาสสิกด้วยตัวล้อเนี่ยไซส์สิบสองนิ้วครับแน่นอนว่าก็จะไซส์ใกล้เคียงกับรถสกูตเตอร์ที่เป็นไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเป็นล้อขนาดสิบสองนิ้วตามมาตรฐานแล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็ทำสีดำตัดกับตัวรถอย่างดีครับในส่วนของตัวเบาะนะครับก็จะมีลวดลายที่เป็น texture ที่ต่างกันเล็กน้อยนั่นเองครับชิ้นด้านหน้ากับบริเวณด้านข้างแล้วก็ด้านหลังครับรวมถึงอุปกรณ์ที่ให้มาก็เรียกว่าครบครันครับไล่เลียงแต่ด้านหน้าครับตัวนี้จะมากับตัวหน้าจอ Digital Display นะครับบอกเรื่องของสถานะแน่นอนว่าเรื่องของความเร็วครับแล้วก็ตัวระดับการขับขี่ซึ่งตัวนี้เขาจะมี speed ให้ปรับได้สามระดับด้วยจะเห็นได้ว่าด้านหน้าหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นว่าหนึ่ง สอง สามเราสามารถเลือกได้ในแต่ละ speed ที่เราปรับเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเร็วสูงสุดที่กำหนดไว้นั่นเองครับคุณอยากขับขี่ชิวๆก็ระดับหนึ่งไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าอยากจะขับให้มันสนุกไปเลยก็ระดับสามมีรองรับสามารถปรับได้ที่ประกับแฮนด์ฝั่งขวาตรงนี้ครับจะมีคำว่า speed เราสามารถกดเข้าไปได้เลยใช้งานง่ายครับรวมถึงด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของตัวช่อง ยู เอส บี อยู่บริเวณด้านหน้าด้วยสามารถเสียบชาร์จพวกสมาร์ทโฟนได้นะครับและในส่วนของด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยเราบิดกุญแจเพื่อเปิดช่องเก็บของออกมาตรงนี้ได้นะครับมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเลยสามารถใส่ของจุกจิกได้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาตรงนี้ครับเวลาใช้งานเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้ครับผม ส่วนเรื่องของตัวกุญแจครับแน่นอนว่าตัว Legend Pro เนี่ยก็มากับกุญแจที่เป็นตัว Smart Key เขาจะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับตัวกุญแจที่เสียบไปบริเวณที่เบ้ากุญแจตรงนี้เลยนะครับและแน่นอนว่ารถสกูตเตอร์ครับก็จะมีข้อดีของการออกแบบลักษณะแบบนี้คือ ตัวที่วางเท้าแบบนี้ครับผมขึ้นไปคร่อมแบบนี้จะเห็นได้ว่าเราจะวางเท้าได้ค่อนข้างกว้างเลยแล้วในกรณีที่เรามีของเราสามารถเอาของเนี่ยแขวนที่บริเวณตรงกลางตรงนี้ได้แล้วก็วางไว้ตรงกลางตรงบริเวณเท้าด้านล่างได้ด้วยครับนอกจากนี้ครับตัวบริเวณที่เราวางเท้าไปเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยางกันลื่นที่ติดตั้งมาให้ด้วยก็ถือว่าดีเลยครับสำหรับตัว อี เอ็ม Legend Pro คันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ไซส์ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูมิติของตัวรถครับนี่ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับกรณีที่คร่อมไปแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเท้าผมลงเต็มๆเลยแล้วก็เข่าเนี่ยจะมีลักษณะงอเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถขับขี่ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวรถเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างเบาน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นเองครับขับขี่คล่องตัวใช้งานในเมืองมิติตัวรถไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยครับผมมาว่ากันด้วยเรื่องชุดขับเคลื่อนกันบ้างครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็จะมากับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเองครับขนาดของตัวแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบสอง แอมแปร์ครับและยังมากับตัวชุดมอเตอร์ที่มากับตัวแรงดันไฟฟ้า สองพันห้าร้อย วัตต์ซึ่งตัวนี้ครับแบตเตอรี่ชาร์จเต็มๆเนี่ยเขาเคลมระยะทางวิ่งอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรครับและ top speed ทำได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนเรื่องของความปลอดภัยของตัวแบตเตอรี่ครับตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานระดับ UNR หนึ่งสามหก ครับและแน่นอนว่าตัวรถก็จะมาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับเสริมมาด้วยระบบความปลอดภัยที่เป็นตัว CBS หรือว่า Combine Brake ด้วยครับ
ก็เดี๋ยวเรามาลองขี่กันนะครับสำหรับ อี เอ็ม Legend Pro คันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมวิ่งอยู่เส้นพัทยาครับ ก็จะได้feeling การใช้งานแบบเป็น City Use ครับ Daily Use แบบนี้ การใช้งานกับการจราจร รถเยอะๆครับ ตัวรถเวลาเริ่มต้นเปิดกุญแจขึ้นมา speed มันจะอยู่ระดับ สอง นะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปกับระดับ สอง ดูก่อนว่า feeling จะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับระดับ สอง ครับจะสังเกตได้ว่าความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี่ยห้าสิบนิดๆครับไหลไปเรื่อยๆ ถึงประมาณ ห้าสิบเจ็ด ความเร็วระดับ สอง ครับ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มขึ้นเรากด speed ตรงนี้ครับ พอความเร็วระดับสามเนี่ยมันก็จะทะลุ หกสิบ เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ การขับขี่ก็สบายๆครับ ตัวรถมิติไม่ได้ใหญ่มากแบบนี้ครับเนี่ยเลาะไปได้ครับรถติดๆ แล้วก็น้ำหนักตัวรถ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นครับ เปิดคันเร่งไปสุดแบบนี้ครับ มันก็ไม่ได้แบบกระชากมากนะครับ ตัวรถก็จะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆครับ เหมาะกับการใช้งานแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันอะไรเงี้ยครับ ขับขี่ไปทำงานใช้งานในเมือง ส่วนเรื่องของ feeling ช่วงล่างต้องบอกว่ากำลังดีครับ ไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่ได้สะท้านมาก จังหวะเจอถนนที่เป็นผิวไม่เรียบแบบนี้ครับ การซับแรงก็ผมว่าทำได้โอเคนะนี่ครับ จังหวะรถติดๆแบบนี้ครับ มิติตัวรถเราไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ เลาะไปได้เรื่อยๆเลย ในส่วนของหน้าจอก็แสดงสถานะครบครันนะครับ มีเรื่องของความเร็วอยู่ตรงกลางครับ ด้านซ้ายล่างนี่ก็จะเป็นสถานะแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตบอกด้วยนั่นเองครับ พอเราจอดนิ่งเนี่ยตัวรถตัวนี้จะขึ้นตัว P นะครับ ก็จะเป็นเหมือน parking นะ ก็จะ stand by นั่นเองครับ แต่เวลาที่เราต้องการเคลื่อนตัวเราก็แค่กำเบรกครับ แล้วก็บิดไปครับ แค่นี้เองครับ ตัวระบบโช้คอัพต่างๆนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นโช้คอัพ standard ที่เป็นตัวระบบไฮดรอลิกครับ ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ นี่ครับขับขี่เจอร่องถนนแบบนี้ครับ เนี่ยผมลองลงไปเนี่ยกระแทกไม่เยอะครับ ไม่ได้สะท้านมากครับ ถ้าขี่ให้สนุกเลยผมว่าอยู่ speed ระดับสามเนี่ยสนุกสุดแล้ว เปิดคันเร่งแบบนี้ครับ ตัวรถก็จะค่อยๆ เติมความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ข้อดีคือมันไม่ได้แบบกระชากมากเกินไปครับ อย่างบางคนไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาก่อน พอมาขับ อี เอ็ม Legend Pro แบบนี้ครับ ผมว่าปรับตัวไม่ยากครับ ขณะผมบิดกระแทกไปเนี่ย ตัวรถมันก็จะขึ้นแบบ smooth ครับ ตัวเบาะค่อนข้างใหญ่นะครับ นั่งลงไปนี้เต็มก้นเลยครับ การวางเท้า การวางมือก็ถือว่า เป็น position ของรถสกูตเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง ส่วนตัวแผงควบคุมครับ ฝั่งขวาเนี่ยนอกจากการปรับ speed แล้ว ยังมีในส่วนตัวไฟ hazard ด้วยครับ มีติดตั้งมาให้เป็นสวิตช์เปิดไฟฉุกเฉิน ตัวเลเวลของ speed ที่ปรับได้ สาม ระดับตรงหน้าจอที่โชว์ขึ้นตรงนี้ครับ ผมสังเกตคือเลเวลหนึ่งเนี่ยความเร็วมันจะอยู่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเลเวลสองครับมันก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเลเวลสามมันก็จะปล่อยไหลไปได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยครับ
สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อี เอ็ม Legend Pro คันนี้นะครับ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะครับ แน่นอนว่าหนึ่งเลยมันเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะประหยัดตัวรถเนี่ย ถ้าพูดเรื่องของการกินไฟนะครับ เอาจากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชาร์จให้เต็มร้อยเนี่ย ถ้าใช้ไฟบ้านก็จะใช้อยู่ไม่เกิน สอง หน่วยนั่นเองครับ คิดเป็นเงินนะครับ ถ้าตีกลมๆไปเลยเนี่ยไม่ถึง สิบ บาทด้วย คิดดูว่าถ้าเราใช้เงิน สิบ บาท ในการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม เราสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรครับ นั่นทำให้เห็นว่าแน่นอนว่าหนึ่งเลยคือคุณต้องการความประหยัดของการเดินทางในชีวิตประจำวันของคุณนั่นเองครับ อีกจุดหนึ่งที่จะเหมาะคือเหมาะกับคนที่ไม่ได้เอาไปใช้เดินทางไกลนะครับ ถ้าคุณไปทำงานอย่างผมยกตัวอย่างนะ ผมเคยทำงานอยู่ที่สุทธิสารบ้านอยู่ดอนเมืองครับ ระยะทางเดินทางไปกลับประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นอย่างตัว Legend Pro คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าระยะทางตัวรถในเคลมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร คุณขับชิวๆสามารถเดินทางไปกลับได้วันหนึ่งไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยก็คือประหยัดมากๆแล้วนะครับกับการใช้ไฟเพียงแค่ สอง หน่วยเอง อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของ การลดมลพิษครับแน่นอนว่าหลายคนยุคใหม่เนี่ยก็เริ่มใส่ใจเรื่องของสภาพแวดล้อมมากขึ้นครับการเลือกใช้รถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ทำให้ช่วยเรื่องการลดมลพิษได้นั่นเองครับและที่สำคัญเลยแน่นอนว่าพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมากับความเงียบด้วย ตัวนี้ก็จะลดเรื่องของเสียงไปด้วยครับและนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ อี เอ็ม Legend Pro คันนี้ครับกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์คนไทยที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับราคาปกตินะครับจริงๆแล้วตัวรถเนี่ยจะราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับตอนนี้เขาลดราคาลงมาเหลือที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับสำหรับเรื่องของการรับประกันก็หายห่วงครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขารับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับและการรับประกันตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับรับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนั่นเองครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลได้ที่เพจ อี เอ็ม Motor Thailand ครับที่นั่นก็จะมีเรื่องของตัวราคาโปรโมชั่น แล้วก็ของแถมต่างๆมากมายในรถแต่ละรุ่นของทาง อี เอ็ม Motor Thailand นั่นเองครับสุดท้ายก็ฝากช่องทางติดตามไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok MotorXgen ครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สำหรับ อี เอ็ม Legend Pro นะครับเขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สี สีเทา Ultima Grey สีขาว Retro White สีดำ All Black และสีเขียว Green Hunter ครับ